กว่าจะคบกัน รักกันตั้งกี่ปี บอกลาทั้งที วินาทีเดียวเท่านั้น ใบไม้ไม่ทันหล่นลงพื้น เราก็ต้องไกลกันมันน่าเสียดาย อยากให้เธอรู้ เสียใจ
สวัสดีครับนี่ก็สู่รายการ Easy Gamer Review นะครับ อ่า แล้วก็มาเล่นกับเกม Saints Row The Third นะครับ นี่ผมก็เล่นตัวผู้หญิงแล้วนะครับ โอเค แล้วก็จะไป ทำอะไรดี ตีคนกันดีกว่า เราไม่ทำเราไม่กระโดดรถชีพเราจะกระโดด อ่ามันจะไวกว่านะครับ แล้วต่อของเลือดไม่ลดนะครับ แต่ว่าผมชอบท่านี้มากเลย ไป เออเท่
Who else wants to try me?
พวกเรานี่ว่า ข่าวหมดนะ จี ที เอ ไอ พี ผมก็เอาของฟูมาแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ฟูดิ มันไม่ค่อยจะฟูแต่ว่าเอามาทำภารกิจได้หมดเลย ทำยังไงอ่ะอ๋อสิบสี่จุดเก้ากิกเองอะให้รู้ครบเปล่า คนที่มี จี ที เอ ไอ พี ครบก็ ช่วยบอกนะครับว่ากี่กิกนะครับ ไว้ที่ด้านล่างคำโพสอะไรนี่ก็ได้เลยนะครับ เฮียหรอจะไม่ได้ โอเคบีท ตอนนี้นะ ส่วนที่ผมปรับอยู่ก็ขนาดนี้นะ ดิสเพย์ขนาดแบบนี้นะครับอ่า แบบนี้ แบบนี้พวกคนน่าจะตั้งไม่ได้พวกคนก็ต้องไปตั้งข้างนอกนะครับไม่ใช่ข้างนอกเกมอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ข้างนอกไอเนี่ยอะไรวะ ออกจากเกมไปมันให้เลือกอะไรใช่ไหมกด new game continue อะไรอย่างนั้นนะเออใช้อันนั้นแหละเราก็เลือกตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้โอเคนะตอนแรกผมใช้จอใหญ่มันก็กระตุกนิดนะครับเป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้คอมผมกระตุกมากเลยแรมสี่การหน้าจอสองกิกยังกระตุกเลยครับ ไม่รู้โหลดโปรแกรมอะไรงอเกมแต่ละเกมเยอะมากเลยคอมผมแคสไม่ถูกเลยครับ เออเราก็ไม่ต้องมาพูดแล้วแล้วก็ไปไปอุ๊ย ฆ่าคนกันดีกว่า เราจะให้เขาเต้นบีบอยกันนะครับเฮ้ยแป๊บนึงตอนนี้จะไม่ได้เว้ย ตรงไหนวะ เฮ้ยจะก้นจะก้มทำไมเฮ้ยเออ เต้นบีบอยเลยนม นี่เรียงกันกำลังเท่เลย ไม่ควงขาโอ้ชนกูเหรออยากเต้นบีบอยด้วยใช่ไหม อยากเต้นด้วยใช่ไหม อุ้ยว้าวเออ เมื่อกี้เฟลนะขอโทษที อ่าเต้นบีบอยเต้นบีบอย เอา กระชืบกระชืบนี่หนึ่งกับสั่งเท่มากเลย คุณตำรวจจึงเต้นบีบอยเป็นเลย น้องที่อะไรตัวตัวเฮ้ยนี่ ตีขาด้วย ตีทีแม่งนอนเลย ดูดูแกะ นี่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 หนึ่งกับหลังเออไม่ใช่ดิ การเตะหนึ่ง เทควันโด โป้งนี่
Jesus. Fighting sniper.
ไฟนี่เหี้ยอะไร ฟานี่เท่โอ้ยระเบิดตูม สวินบิงแคสแตนบูมเมอร์โอ้ยแค่โดนสองนัดก็ระเบิดแล้วกัน โอ้ย ยิงมอนไอ้แกโอ้ย
Van a aprender.
ทำไมอยากเล่นบีบอยเหรอ ตีกับลักตีกับฟังเฮ้ยไม่ใช่เออ เออเออ เกมเซนโลนี่มันมากเลยนะครับ โอเคนะเกียบ อ๋อลอกเลียนแบบคุณซันออกเกมเมอร์นะโอเคนะเกียบ เก็บเพิ่มเก็บเพิ่มเอ้ยไม่ต้องไปลอกเลียนแบบผมเอ้ยไม่ต้องไปแล้วเลียนแบบเขานะครับโอ้โคตรแม่งติดใส่แคสเกมโอ้ย เอี้ยตูด เออสองข้าง ขี่มันออกมาไหมเออ ไง เอาหนีเลยเฮีย ยิงกระโปรงเลยนะไหนไหน โอ้นี่ จี ที เอ ไอ วี เนี่ยเวอร์มาก ยิงตำรวจแล้วใช้ อะไรนะ Desert Eagle นอนแล้วนะ นอนแล้วพูดได้ด้วยขยับปากอะโชว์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 พูดแล้วว่าจำได้พูดภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษ พูดทีแม่ง พูดแม่งเอาลูกซองเป่าหน้าโป้งหลับเลยไกลไปเลย โอ้ โอ้โอ้ ไม่แล้วปืนนี้ผมก็ได้อัปเกรดมาหมดแล้วนะครับ
Anyone else?
ผมได้ใช้สูตรแน่ เลเวลยี่สิบเจ็ด quest เลยสาม quest ยี่สิบเจ็ดแล้วเหรอวะไหววะ อุ้ยโอ้ นี่โกยโกยโกย อยากลงไม่ เอากูเรียกพวกมายิงเลย เดี๋ยวผมจะสอนให้วิธีเรียกพวกนะครับ หรือเรียกเฮลิคอปเตอร์มากด Tab ครับ เลือกไปที่โทรศัพท์ นี่นะครับเรียกมานะครับ จะเอาคนไหนก็ มาได้เลย อันนี้เฮลิคอปเตอร์ นี่พวกซอมบี้ หน่วยสว่านทีมเรา นี่ก็รถแจ้งตำรวจมั้งผมก็ยังไม่เคยใช้ พวกเราพวกเราพวกเรานี่ไอ้อ้วนนี่ โอเล็ก โอลิก อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวรู้คนนี้ก่อนโยโกเถอะโยม สู้ดีกว่า เจ้าเหรอโอ้โห อุ้ยไอ้เหี้ย เราต้องเล่นให้มีซีซั่นหน่อย แฟเกนเบส
Another day, another fight.
เดี๋ยวดูซาวเดี๋ยวดูเอ้ยไม่ใช่ซาวที่เหี้ยวะไม่ดูคนเต้นบีบอย ไม่เต้นเลยเทียบอย่างนี้ไหม นี่นี่โอ้นี่ตึ๊ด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 นี่กระโดดจับหลังด้วย ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด นี่ ใช้งี้ดีกว่าเหมาะสุด อ่าผมก็จะมาสอนวิธีใช้สูตรนะครับกดแท็บครับกดแท็บ เรื่องมาล่างสุด ขวามือล่างสุดขวามือปึ๊บ เลือกที่ create key keys keys อะไรก็ไม่รู้กดแอปเคลียร์ แอปขีดอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ใส่ สูตรเข้าไป C H E E S E ก็สูตรตังนะครับ กดไปตื้อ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  มันก็จะเป็นเสียงเพลงนะครับถ้าไม่มีเสียงเพลงแปลว่าไม่ได้ ในนี่ลาดของหรือสูตรไม่ถูกต้องกด continue นี่ครับมันก็จะให้มาแบบนี้ give cash give cash ก็คือเงินคลิกเข้าไปครับมันก็จะได้ตังมา นี่ เราเนี่ยกดที่เฮแล้วเราก็ไม่ต้องไปกดใส่นะครับถ้าใครมีคนเซฟหรือ พับไว้งี้ปุ๊บใช้ไปแล้วตังค์มีเยอะแล้วกดแท็บอีกไม่ต้องไปกดแบบนี้แล้วก็ไปอันนี้ครับ ไม่ต้องกดอันนี้ใส่สูตรนะครับกดไปที่ gameplay ครับ ใช่ใช่ปะวะเออ gameplay แล้วก็นี่นะครับ ถ้าใครทุกคนน่าจะยังไม่มีติ๊กนะครับถ้าติ๊กแล้วอันนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่วันนี้จะเป็นอมตะ ถ้าเว้นตรงกลางไว้ถ้าตรงกลางผมจะบอกให้จะเกิดอะไร ให้ดูนะให้ดูต่อยนะ โยเนี่ยกดกดต่อยแล้วจะล้ม เป็นอะไรก็ไม่รู้ มันก็ไม่ต้องเอาตรงกลางนะครับ เอาตรงนี้ก็เปลี่ยนกระสุนธรรมดานะครับ แต่ว่ามันยิงกระสุนแล้วปึ๊บมันจะเปลี่ยนแม็กแต่ว่ากระสุนของแม็กไม่จำกัดนะครับ ถ้ากดอันนี้มันก็เห็นไหมครับ รอตรงนี้มันก็จะยิงค้างได้เลยครับ จากปืนเปลี่ยนแม็กยิงค้างครับคนเลยครับ กดแบบนี้เลย ไม่ต้องรอเปลี่ยนแม็กเลยครับ ถ้ากด ถ้ากดอันที่ผมบอก แน่นอน เลย ก็ลองเองนะครับ สอยครับสอยสอย แล้ววัดกินโล for your right แล้วนี้นี่นี่ ไม่เหมือน จี ที เอ V ด้วยครับส่วนมีดาวถ้าไอ้ที่ของส่วนมีดาวไม่ได้ทำได้นี่หว่ามันทำได้นะครับส่วนมีดาวแต่ว่าผมไม่รู้สึก
No one stands in my way for long.
ระเบิด ไป สปาร์ตันคิง ลอยด้อเอ้ย นี่ รถล็อกอยู่เอาแม่งล็อกจัดไม่ช้าที่ผ่านเฮีย รถเต่า เอาเต่าเอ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 า ปงเป่งปงเป่ง อ่า ฟเบ็ดไม่เบ็ดเหรอ โดนโดน ถ้าใครทำอมตะแล้วก้มลงแล้วก็โอ้โห เลย เอาให้เพื่อนเอาเฮลิคอปเตอร์มาส่งดีกว่า ตรงไหนได้บ้างวะเออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โทรโทรโทร ฮัลโหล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  เฮลิคอปเตอร์
Shit, where we going?
Shit where they going? มาเร็วครับเร็ว เออคลิกขวาครับในการใช้ท่า คอปเตอร์มาแล้วคอปเตอร์ไปเย้โดเรมอนเอาลงมาเร็วเออโดมอน โดเรมอน โดราเอมอนโดราเทียนครับ อย่าปล่อยพวกเรายิงครับ ยิง ยิงเป็นตัวเหี้ยของคนชิด ลืมวิธีการเล่นไปหมดแล้ว โดนกูเสยไป กดอะไรลงเออกด control ลงนะครับ โอ้กระสุนไม่จำกัด แต่ว่ายิงแบบนี้ไว้คือ ไว้หลอดตรงเป้านะครับถ้าเต็มมันจะ คล้ายๆร้อนอ่ะเออ หลอดตรงเป้าก็จะเต็มนะ เต็มไม่ได้กระสุนจะหมดแล้วครับ มันก็แค่ไปรียิงไม่ได้นะครับเนี่ยต้องให้หลอดมันกลับหมดก่อนแล้วถึงจะยิงได้ โอเค จะจอดเครื่องบินอยู่ตรงนี้ บบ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 นี่ก็ เซนโลพาร์ที่อะไรวะเอื้อ เฮ้ย มาแล้วครับไม่ต้องลงแล้ว ตูมโดนเต็มเต็ม ลูกหนึ่ง แรงกลางอากาศ เออมันมากครับเครื่องบินนี้ ถ้าใครตอนที่คนตอนที่เข้าเกมเนี่ยก็ จะเป็นรูปไอ้นั่นนะฮะ รูปอะไรวะ เป็นรูปเครื่องบินนะฮะรถจากรถเสร็จก็น่าจะเป็นเครื่องบินแล้วมั้ง กับหลังครับเป็นเครื่องบินเครื่องบิน
With this much practice, I should be perfect.
เฮ้ยเอาเครื่องบินนี้เก็บดีกว่าแม่ง เครื่องบินแม่งยิงน้อยอยู่ นั่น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  นี่กด E เพื่อเข้าช่องล็อกนะครับต้องไปที่กุญแจก็ได้เครื่องบินใหม่มาแล้วนะครับ แต่งด้วยเปล่าวะแต่งไม่ได้ฮอนะครับไม่ใช่เครื่องบิน โดนใส่ล็อก ยังไงไหมหนูโดนใส่แน่ ใส่โดนใส่ตูด โอ้ อาร์ พี จี ลูกหนึ่งแม่งแรงชิบหาย เราต้องสเต็ป โอ้ยการเล่นสเต็ปเดิม โอ้ยกระตุกกี้กระตุกอะไรขนาดนี้ โอเคนะครับเราก็ขอ จบเพียงเท่านี้ครับกับเกม Saints Row นะครับ